สวัสดีพี่น้องคริสตจักรแม่สายในเช้าวันใหม่นี้นะครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งที่เรามีโอกาสมา ใคร่ครวญในเช้าวันใหม่นี้นะครับ เช้าวันนี้ผมอยากจะพาพี่น้องได้มีโอกาสระลึกถึง สิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำในชีวิตของเรา ที่ผ่านมานะครับ ให้เรามา นึกถึงกลับย้อนกลับไปในสิ่งที่พระองค์ทรงทำในชีวิตของเรา พระองค์ทรงสำแดง ให้เราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ให้เราได้รู้ว่าพระองค์นั้น สามารถทำได้ พี่น้องครับหลายครั้งเราเผชิญกับปัญหาเรามีความทุกข์ใจเรามีความกังวลเรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะมันจะผ่านไปได้ไหม นะแต่ถ้าเรามีโอกาสนั่งและคิดทบทวนย้อนกลับไปใน สมัยก่อนหรือว่าอดีตที่ผ่านมาที่เราผ่านพ้นมาจนถึงทุกวันนี้ได้ พี่น้องก็จะรู้ว่าอ๋อแท้จริงแล้ว อดีตที่เราเจอปัญหาเนี่ยเราก็ผ่านมาด้วย การ ทรงนำที่มาจากพระเจ้าหรือบางครั้งเราก็ผ่านมาด้วยการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้า เราเห็นถึง ฤทธิอำนาจของพระเจ้าที่พระองค์ทรงช่วยเราที่พระองค์ทรงกู้เรามา จากอดีตที่เรา คิดว่า ก็คิดว่าไม่น่าจะรอดไม่น่าจะผ่านได้แต่เราก็ผ่านได้จนถึงทุกวันนี้ พี่น้องครับสิ่งที่ พระเจ้ากระทำในชีวิตของเราเนี่ย ไม่เพียงแต่ทำให้เราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไม่เพียงแต่ทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ แต่พระองค์ต้องการให้เราจำต้องการให้เราจดจำในสิ่งที่พระเจ้าทำกับเรา เช้านี้ให้เรามาดูเรื่องราวหนึ่งนะครับผมจะยกตัวอย่าง เช่นในเรื่องราวในโยชูวาบทที่4นะเป็นเรื่องราวที่ตอนอิสราเอล โยชูวาได้พาอิสราเอลข้ามแม่น้ำจอร์แดน แล้วพระเจ้าได้บัญชาให้ โยชูวาเนี่ยเป็นผู้นำแล้วสั่งให้โยชูวาบอกกับคนอิสราเอลให้ชนเผ่าแต่ละชนเผ่าเนี่ยออกมา1คนนะเป็นผู้นำเป็นตัวแทน มาเอาก้อนหินที่เป็นศิลาเนี่ยเอาศิลาเนี่ยออกมาจากแม่น้ำจอร์แดน ในขณะที่เขาข้ามไปแล้วนะครับแล้วพระเจ้าให้เอาก้อนหิน มาเอาศิลาในแม่น้ำจอร์แดนนะ กลับไป นะไปอยู่ที่เขาพักเสร็จแล้ว พระเจ้า ได้บอกเขาว่าให้ ตั้งศิลานั้น ไว้ เพื่อ จะทำให้ ลูกหลานของเขาเห็นและเขาจะถามว่าศิลานี้หมายความว่าอะไร เขาจะได้ตอบได้ว่าพระเจ้าได้ช่วยเขาแล้วพระเจ้าได้นำเขาข้ามแม่น้ำจอร์แดน นะแล้วโยชูวาก็ได้ ไปที่กลางแม่น้ำจอร์แดนที่ปุโรหิตเนี่ยถือหีบพันธสัญญาอยู่กลางแม่น้ำจอร์แดน ที่เป็นแผ่นดินแห้งนะครับแล้วโยชูวาก็มี ได้เอาหินเอาศิลาเนี่ยก็ไปตั้งไว้อีก12ก้อนที่กลางแม่น้ำจอร์แดน นะและพระคัมภีร์บันทึกว่า ศิลานั้นก็อยู่จนถึงทุกวันนี้ นะทั้ง12ก้อนบนบกกับ12ก้อนในแม่น้ำจอร์แดน พระเจ้าได้บอกอย่างชัดเจนบอกว่า ให้ตั้งศิลานั้นเป็น อนุสรณ์สถานหรือว่าเป็นเหมือนที่เป็นทำให้เราได้เห็นว่าอ๋อสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรนะพระเจ้าบอกว่า เพื่อลูกหลานท่านจะถาม นะในพระคัมภีร์นะในโยชูวาบทที่4นะครับข้อที่21เนี่ยบอกว่าท่านจึงกล่าวแก่ประชาชนนะ โยชูวาตรัสนะบอกกับประชาชนบอกว่า ถ้าลูกหลานภายหลังเนี่ยลูกหลานของท่านจะถามว่าศิลาเหล่านี้มีความหมายว่าอะไร นะ ในข้อ22ว่าแล้วพวกท่านจงตอบลูกหลานของท่านให้ทราบว่าอิสราเอลได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดน นี้บนแผ่นดินแห้ง นะ อิสราเอลเดินในแม่น้ำจอร์แดน เหมือนกับเดินบนดินแห้งนะ เป็นเหตุการณ์เดียวเช่นเดียวกับโมเสสที่พาอิสราเอลข้ามทะเลแดง นะและพระเจ้าบอกว่า ในข้อที่3บอกว่า พระยาเวห์ทรงทำให้ชนชาติอิสราเอลได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดน แล้วข้ามไปจนหมด แล้วข้อที่24บอกว่าเพื่อชนชาติทั้งสิ้นทั่วพิภพจะได้ทราบว่าพระหัตถ์พระยาเวห์นั้นทรงฤทธิ์เพื่อพวกท่านจะยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นนิจ พี่น้องครับนี่เป็นเรื่องราวในพระคัมภีร์ ที่บันทึกไว้ เหตุการณ์หนึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน สมัยอิสราเอล เราก็จะเห็นว่าพระเจ้าทรงทำเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น พระองค์มีจุดประสงค์ และพระเจ้านั้นต้องการให้เรานั้น ระลึกถึงพระเจ้าเหตุการณ์ที่ผ่านมาทุกอย่างให้เราระลึกถึงพระเจ้า พระเจ้าทรงช่วยเราพระเจ้าทรงนำเราอย่างไรให้เราได้มีโอกาสได้ระลึกถึงพระเจ้า พี่น้องครับบางครั้งเรามี สิ่งบางสิ่งในชีวิตของเรา ที่หลายคนจะถามเรา เฮ้ยทำไม คุณถึงเป็นแบบนี้เฮ้ยทำไมคุณถึง ทำแบบนู้นทำไมคุณถึงมาถึงจุดนี้ได้ สิ่งเหล่านั้นเองเป็นสิ่งที่เรา จะเป็นพยาน เราจะเห็นถึง ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราจะสามารถนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แล้วเราสามารถ กลับไปคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในอดีต เราก็จะรู้สึกเราก็จะสัมผัสว่าโอ้แท้จริงแล้วพระเจ้าได้ทรงทำให้กับเรา หลายครั้งเราลืมไป ใช่ไหมครับหลายครั้งเราลืมโอ้พระเจ้าหลายครั้งในอดีต เกิดปัญหาหนักกว่านี้แต่พระเจ้าช่วยเราได้ จนมาถึงผ่านมากี่ปีไม่รู้แต่เราลืมไปแล้ว แต่สิ่งบางอย่าง ยังคงอยู่ไว้นะทำให้เราได้มีโอกาสได้ระลึกถึง บางสิ่งบางอย่างมันยังอยู่กับเราเพื่อให้เราระลึกถึงพระเจ้า นะ พี่น้องครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่ว่าเราจะเผชิญอะไรก็ตาม ขอให้เราได้ คิดถึงการทรงนำของพระเจ้าคิดถึงเรื่องราวที่พระองค์ทรงผ่านทรงพาเรา เดินมาถึงทุกวันนี้ณตอนนี้ นะครับพระเจ้านำเรา ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น พระเจ้าก็จะอยู่กับเรา นะและพระเจ้าจะนำเราไปตามพระสัญญาของพระองค์ พระคัมภีร์ได้สัญญาอะไรไว้พระเจ้าจะไม่เป็นพระเจ้าที่มุสา ไม่เหมือนกับเราทั้งหลายไม่เหมือนเป็นมนุษย์ที่ บางครั้งเราสัญญาแต่เราทำไม่ได้ แต่พระวจนะของพระเจ้าได้มีคำสัญญาอะไร ไว้พระองค์จะทรงทำตาม พระสัญญาของพระองค์ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อใน พระวจนะของพระเจ้าเราก็จะ มั่นใจ ว่าพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเรา บางครั้งเราคิดไปเองหรือว่าเรา ความเป็นมนุษย์ของเราทำให้เราตัดสินไปว่าพระเจ้านั้นทำไมพระเจ้าทำแบบนี้ทำไมพระเจ้าไม่อยู่กับเราทำไมพระเจ้าไม่ช่วยเรา เพราะฉะนั้นเช้านี้ให้เรามาสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าสรรเสริญแล้วก็ยกย่องพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำกับเรา ในอดีต หรือว่าเมื่อวานหรือว่าเมื่อกี่นาทีที่ผ่านมาขอให้เราได้มีโอกาสระลึกถึงและเราสรรเสริญพระเจ้า นะนี่จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นมั่นใจว่า พระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้านำเรามาตลอด แม้บางครั้ง บางคนพระเจ้าทำกับบางคนเยอะมาก จนเราลืมไปแล้วว่า พระเจ้าทำอะไรกับเรานะทำให้เราลืมไปบางครั้งพระเจ้าก็ช่วยเราตลอด แต่ถ้าเราไม่ได้คิดถึงเราไม่มีโอกาสได้ใคร่ครวญไม่มีโอกาสได้คิดถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะเราก็จะ อาจจะหมดความรู้สึกไปในสิ่งที่พระเจ้าได้ช่วยเราพระเจ้าได้ทำให้กับเราในชีวิตของเรา แต่ถ้าเรามีโอกาสได้ระลึกถึง สิ่งที่พระเจ้าได้ทำกับเราเราจะมั่นใจและเราจะสามารถเผชิญได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพราะเรามั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเรา เหมือนกับเหตุการณ์ในโยชูวาบทที่4นะแล้วทุกวันนี้ นะพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่าสิ่งที่ ผู้นำแต่ละเผ่าได้ตั้งไว้ที่เป็นอนุสรณ์เป็นศิลา12ก้อนเนี่ย ก็อยู่จนถึงทุกวันนี้ และทุกวันนี้เมื่อลูกหลานของคนอิสราเอลได้เห็น เขาก็จะรู้ว่า อดีต พระเจ้าได้นำพวกเขา ข้ามแม่น้ำจอร์แดน โดยที่ เดินเหมือนเดินบนดินแห้ง นะนี่เป็นสิ่งที่ ย้ำเตือนให้คนอิสราเอลรู้ว่าพระเจ้า ได้ทรงนำเขา เช่นเดียวกับเราเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เราระลึกถึง การทรงช่วยเหลือการทรงช่วยกู้การอัศจรรย์ทุกอย่างที่พระเจ้าทำกับเรา ให้เราสรรเสริญพระองค์ให้เราระลึกถึง และให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงนำเราต่อไป ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องในวันนี้นะครับให้เรามีกำลังให้เรา ใช้ชีวิตโดยมีความชื่นชมยินดี นะ ให้เราที่จะไม่จมกับปัญหา ให้เราสามารถเผชิญกับปัญหาได้นะปัญหาในวันนี้ที่เป็นปัจจุบัน เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นอดีตนะแล้วก็จะมีปัญหาที่ใหม่กว่านี้ที่เราต้องไปเจอเพราะฉะนั้น ปัญหาที่เราเจอทุกวันนี้จะไม่ใช่ปัญหาสุดท้ายในชีวิตของเรา แต่เราเชื่อว่าปัญหาที่อยู่ตรงหน้าเรานี้เราจะผ่านไปได้ และเราก็จะผ่านปัญหาไปเรื่อยๆได้โดยพระเจ้าที่ทรงช่วยเหลือเรา วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ